ห้ารูปประโยคพาร์ทเขียนใช้แล้วคะแนนพุ่งชัวร์เรามาดูรูปแบบที่หนึ่งกันค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นโครงสร้างเชิงสมมุติ เราจะยกเหตุการณ์สมมุติขึ้นมาหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ตามหลังด้วยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์สมมุตินั้นๆ โครงสร้างนี้เนี่ยเราจะใช้คำว่า假如จุดๆเจียวจุดๆซึ่งโครงสร้างนี้เนี่ยจะแปลว่า ถ้าหากว่าจุดๆก็จะจุดๆตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเธอสอบได้ที่หนึ่งฉันก็จะพาเธอไปเที่ยวรอบโลก หรือว่าถ้าฉันถูกรางวัลหนึ่งล้านบาท ฉันก็จะซื้อรถคันใหม่แบบนี้เป็นต้นค่ะ เราไปดูโครงสร้างประโยคกันค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยคำว่า假如假如ตามด้วยเหตุการณ์ที่เราสมมุติขึ้นมานะคะ ตามด้วยคำว่าเจียวและสุดท้ายคือผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสมมุตินั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ假如明天有时间我就出去旅游。假如ถ้าหากว่า明天有时间พรุ่งนี้มีเวลา我就ฉันก็จะ出去旅游ออกไปเที่ยวนั่นเอง เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่า假如นะคะอยู่ข้างหน้าตามด้วย明天有时间แปลว่าคำว่า明天有时间จะเป็นเหตุการณ์ที่เราสมมุติขึ้นมานะคะ ส่วนคำด้านหลังคำว่าเจียวนะคะชูชี่ห旅游อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ของการที่เราสมมุติเหตุการณ์ด้านหน้าขึ้นมานั่นเอง ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะคำว่า假如เนี่ยจะไม่วางเอาไว้หลังประธานคำว่า假如จะวางไว้หน้าประธานเสมอนะคะ ซึ่งประธานในประโยคนี้ก็คือคำว่า明天ที่แปลว่าพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ โครงสร้างบอกเหตุและผลค่ะ โครงสร้างอันนี้นะคะ เราจะบอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามด้วยสาเหตุของการเกิดผลลัพธ์นั้นนะคะ เราจะใช้โครงสร้าง之所以จุดๆ是因为จุดๆซึ่งโครงสร้างนี้เนี่ยจะแปลว่าที่จุดๆก็เพราะว่าจุดๆนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ที่เมื่อวานฉันไม่ได้มาเรียนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าฉันไม่สบายนั่นเอง โครงสร้างประโยคเราจะเริ่มต้นด้วยประธานนะคะ ตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ หลังจากนั้นตามด้วยคำว่า之所以ตามด้วยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นตามด้วย是因为แล้วก็ตามด้วยสาเหตุของการกระทำนั่นเอง大家之所以喜爱大熊猫是因为它长得实在可爱นะคะ大家ทุกๆคน之所以ที่喜爱大熊猫ชอบหมีแพนด้าที่ทุกคนชอบหมีแพนด้าเนี่ย是因为เป็นเพราะว่า它长得实在可爱มันหน้าตาน่ารักมากจริงๆนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่า之所以ตามหลังด้วยผลลัพธ์ของเหตุการณ์ก็คือ ทุกๆคนเนี่ยชอบหมีแพนด้านั่นเองนะคะ ทุกคนชอบหมีแพนด้าเพราะอะไรล่ะ เพราะว่า它长得实在可爱ตรงนี้เป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุนั่นเองค่ะ โครงสร้างนี้นะคะจะสามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับบทความที่เราเขียนได้ด้วยค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ เชิงขัดแย้งนะคะ ซึ่งจะเป็นโครงสร้างที่เราจะพูดถึงด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเหตุการณ์จะไม่ไปด้วยกันหรือว่าขัดแย้งกันเองนั่นเอง โครงสร้างประโยคเราจะใช้不是จุดๆ而是จุดๆซึ่งโครงสร้างนี้เนี่ยก็จะแปลว่าไม่ใช่จุดๆแต่เป็นจุดๆนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เขาไม่ใช่นักเรียนแต่เป็นคุณครู วันนี้ไม่ใช่วันพุธแต่เป็นวันพฤหัสแบบนี้เป็นต้นค่ะ โครงสร้างประโยคจะนำหน้าด้วยประธานนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ ตามหลังด้วยคำว่า不是ไม่ใช่นะคะ ตามด้วยเหตุการณ์หรือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หลังจากนั้นจะเป็น而是แต่คือตามด้วยเหตุการณ์หรือว่าสิ่งที่ถูกต้องนั่นเอง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ这支笔不是他的而是我的这支笔นะคะเป็นประธานของประโยคก็คือปากกาแท่งนี้不是他的ไม่ใช่ของเขา而是我的แต่เป็นของฉันนั่นเองนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าหลังคำว่า不是คือ他的他的ของเขาอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ มันไม่ใช่ของเขาใช่ไหมแต่มันเป็นของใครคำว่า我的นะคะ ตามหลังคำว่า而是แปลว่า我的เนี่ยของฉันเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นเอง ปากกาแท่งนี้ไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของฉันนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงสร้างนี้นะคะ นอกจากจะใช้ในรูปปฏิเสธแล้ว ยังสามารถใช้เพื่อเน้นในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อถึงได้ด้วยค่ะ รูปแบบที่สี่นะคะ รูปแบบในเชิงรับส่งกันจะเป็นโครงสร้างที่ประโยคนะคะ จะมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคก่อนเนาะ โครงสร้างประโยคนะคะ不仅จุดๆ而且จุดๆโครงสร้างนี้จะแปลว่าไม่เพียงจุดๆแต่ยังจุดๆตัวอย่างเช่น เขาไม่เพียงแต่พูดภาษาจีนได้เท่านั้น แต่ยังพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ แบบนี้นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าประโยคด้านหลังเนี่ยจะมีการสนับสนุนนะคะ หรือว่ามาช่วยเสริมให้กับประโยคแรกด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองประโยคนี้นะคะ ทิศทางจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน เรามาดูโครงสร้างประโยคกัน โครงสร้างประโยคจะเริ่มต้นด้วยประธานนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ ถัดมาปู้จีนไม่เพียงแต่ตามด้วยประโยคที่มีความหมายในด้านบวก หรือด้านลบ บวกด้วยคำว่าเออเฉียนะคะ แต่ยังและตามด้วยประโยคที่มีความหมายในด้านบวกหรือด้านลบ ตรงนี้จะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าประโยคด้านบนเป็นด้านบวก ด้านล่างก็ต้องเป็นด้านบวกเหมือนกันนะคะ ถ้าด้านบนเป็นด้านลบนะคะ ด้านล่างก็ต้องเป็นด้านลบ ต้องไปในทิศทางเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยค小红不仅听话，而且非常聪明小红เนี่ย不仅ไม่เพียงแต่听话ก็คือว่านอนสอนง่าย而且แต่ยัง非常聪明ก็คือยังฉลาดมากๆอีกด้วย ดังนั้นเห็นไหมคะคำว่าทิ้ง话กับคำว่า聪明นะคะ เป็นความหมายในด้านบวกทั้งคู่เลย ดังนั้นเนี่ยสองประโยคนี้ก็จะมีมาเพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ รูปแบบที่ห้านะคะ เชิงเงื่อนไข อันนี้เนี่ยจะเป็นด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเกิดเงื่อนไขอะไรขึ้นก็ตาม ด้านหลังผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ โครงสร้างนี้เราจะใช้คำว่าอูลุ่นจุดๆโตจุดๆนั่นเอง ซึ่งโครงสร้างนี้นะคะจะแปลว่าไม่ว่าจะจุดๆล้วนก็จุดๆนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ไม่ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือไม่ตก ฉันก็จะไปหาเธอแบบนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ โครงสร้างประโยคจะเริ่มต้นที่ประธานนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ ตามด้วยคำว่าอูลุ่นไม่ว่า บวกด้วยเงื่อนไข เงื่อนไขอะไรก็ได้ ตามด้วยคำว่าโตอ่ะล้วนก็ และอันสุดท้ายก็คือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ无论发生什么我都会帮助你。无论ไม่ว่านะคะ ไม่ว่าจะ发生什么เกิดอะไรขึ้นก็ตาม我都会ฉันก็จะ帮助你ช่วยเหลือเธอนั่นเอง ดังนั้นเราจะเห็นคำว่า发生什么เป็นเงื่อนไขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะฉันก็จะช่วยเหลือเธอแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเชิงเงื่อนไขนั่นเองค่ะ การใช้โครงสร้างนี้นะคะ ในการเขียนบทความจะทำให้เนื้อเรื่องของเราเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นค่ะ แค่จำรูปประโยคเหล่านี้ไปใช้ก็ช่วยให้บทความใน part การเขียนดูดีขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าอยากได้ความมั่นใจสอบ part การเขียนผ่านแน่นอน ต้องติวคอร์ส HSK ห้า กับครูพี่นิวด้วยนะคะ พี่นิวมีเทคนิคการเขียนเจ๋งๆอีกเพียบ รับรองว่าคะแนน part นี้ต้องออกมาปังแน่นอน ติว HSK ห้า กับครูพี่นิวการันตีคะแนน สองร้อย up ผ่านชัวร์ทดลองเรียนฟรีที่ลิงก์นี้เลย หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมทักแชทมาเลยค่ะ